สวัสดีค่ะ มาพบกับร้านศราวุธเชียงกง วันนี้เราก็มาถึงรถแล้วนะคะ ถึงช่วงเย็นๆเลยค่ะวันนี้ รถคันนี้เป็นตัวถังเชิดชัยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรถรอบคันก่อนนะคะ รถคันนี้เป็นคัสซีเบนซ์นะคะ เครื่องเป็นนิสสัน PE ท่อข้ามค่ะ เป็นเครื่อง 275 หัวฉีดยาวนะคะคันนี้ คานหน้าเป็น ZM ค่ะ เบรกน้ำนะคะ ส่วนเฟืองท้ายเป็น นิสสันเบรกน้ำค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมด้านหลังก่อน กระจกด้านหลังไม่แตกนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่แตกค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าแตกทั้งสองบานค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมด้านในค่ะ เบาะเป็นเบาะ22นะคะ เบาะสวยอยู่ค่ะ ข้างหลังก็เป็นเบาะโซฟาค่ะ ภายในก็ใช้ได้อยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะไปวิ่งโรงงาน หรือตามจุดประสงค์ของลูกค้านะคะ หรือจะไปทำร้านกาแฟก็ได้ค่ะ โทรมาติดต่อทางร้านของเราได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์จะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามทางร้านของเรา เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ